หญิงเก็บขยะธรรมดาคนหนึ่ง ใช้ชีวิตเลี้ยงลูกอยู่ลำพังมานาน สิบห้า ปี แต่ในวันที่เธอได้เจอสามีที่หายไป ความจริงกลับพลิกผันจนหัวใจแทบหยุดเต้น เขาทิ้งเธอไปเพราะเงิน หรือเพราะความลับที่อาจฆ่าใครบางคน เรื่องราวของความรักความแค้นและความจริงที่ถูกฝังไว้ใต้กองขยะกำลังจะถูกเปิดเผยในวันนี้ อย่ากระพริบตาเพราะทุกวินาทีคือปริศนาที่คุณคาดไม่ถึง เสียงลมพัดผ่านซอยแคบๆในชุมชนเก่าริมคลอง หญิงคนหนึ่งเดินลากถุงขยะใบใหญ่ที่เต็มไปด้วยขวดพลาสติกและเศษเหล็ก มือของเธอแตกแห้งจากน้ำสกปรก เสื้อผ้าขาดรุ่งริ่งแต่ดวงตายังคงมีประกายแห่งความหวัง ชื่อของเธอคือเดือน แม่เลี้ยงเดี่ยวที่เก็บขยะขายเพื่อเลี้ยงลูกชายวัยสิบห้า ทุกเช้าเธอจะมองรูปถ่ายเก่าที่ซีดจาง รูปของชายคนหนึ่งที่เคยเป็นสามี สิบห้า ปีผ่านมา เดือนยังคงตามหาเขา เธอเชื่อว่าเขาอาจกลับมา แม้ไม่มีจดหมายไม่มีข่าวคราว วันหนึ่งขณะเก็บขยะหลังตลาด เดือนเห็นชายคนหนึ่งลงจากรถหรู เสื้อเชิ้ตขาวสะอาดแว่นกันแดดราคาแพง เสียงหัวเราะของเขาทำให้หัวใจเธอเต้นแรง เธอจำได้ทันที นั่นคือชายสามีที่หายไป เดือนยืนนิ่ง มือสั่น ขวดในมือร่วงกระทบพื้น เสียงแตกของขวดเหมือนเสียงหัวใจของเธอ เธอเดินเข้าไปช้าๆ พยายามเรียกชื่อเขา แต่เสียงเธอเบาจนแทบไม่ออกจากลำคอ ชายหันมา สายตาของเขาแวบหนึ่งเต็มไปด้วยความตกใจ แต่เพียงเสี้ยววินาทีเท่านั้น เขากลับทำเป็นไม่รู้จักเธอ เขาโอบหญิงสาวคนหนึ่งไว้แน่น หญิงสาวคนนั้นแต่งตัวหรูใส่เครื่องประดับราคาแพง เดือนมองภาพนั้นด้วยหัวใจที่ปวดร้าว เธอก้าวเข้าไปอีก แต่ชายคนนั้นพูดเสียงเย็นชา คุณคนละคนกับที่ผมรู้จัก น้ำตาไหลอาบแก้มของเดือน เธอเปิดกระเป๋าผ้าขาดขาดหยิบรูปเก่าออกมา นี่คุณ คุณจำลูกเราได้ไหม ชายคนนั้นนิ่งไปชั่วครู่ ก่อนจะพูดเบาๆ อย่ามายุ่งกับผมอีกเลย เดือนทรุดลงกับพื้น เสียงรถหรูเคลื่อนออกไปช้าๆ ทิ้งกลิ่นน้ำหอมราคาแพงไว้ในอากาศ เธอก้มมองรูปในมือ น้ำตาไหลหยดลงบนภาพ แต่ในขณะนั้นเอง หญิงขายของข้างตลาดกระซิบข้างหูเธอ พี่รู้ไหม เขาไม่ได้หายไปเพราะงานหรือปัญหาอะไรทั้งนั้น เดือนเงยหน้าขึ้น หมายความว่ายังไง หญิงคนนั้นมองซ้ายมองขวาก่อนพูดเสียงเบา เขาทิ้งพี่เพราะผู้หญิงคนนั้นมีเงิน เขาแต่งงานใหม่กับลูกสาวเจ้าของบริษัทใหญ่ เสียงรอบข้างเงียบลงทันที หัวใจของเดือนเหมือนถูกบีบจนแทบหยุดเต้น ภาพวันเก่าที่เขาสัญญาว่าจะกลับมาแล่นเข้ามาในหัว คำพูดหวานกลายเป็นมีดแหลมแทงกลางใจ กลิ่นขยะรอบตัวเริ่มคลุ้งขึ้น แต่เดือนกลับไม่รู้สึกถึงกลิ่นนั้นอีก มีเพียงรสเค็มของน้ำตาที่ไหลเข้าปาก เสียงหัวเราะของชายที่เธอรักยังดังก้องอยู่ในหัว แต่ครั้งนี้มันไม่ใช่เสียงของความรักอีกต่อไป มันคือเสียงของการทรยศที่ฝังลึกในวิญญาณเธอ เดือนนั่งนิ่งอยู่กับพื้นนานหลายชั่วโมง เสียงตลาดค่อยๆเงียบลง แสงแดดยามบ่ายร้อนแรงสาดกระทบใบหน้า แต่เธอไม่รู้สึกร้อนเลยแม้แต่น้อย ในใจมีเพียงภาพของชายคนนั้น ชายที่ครั้งหนึ่งเธอเคยเชื่อว่าเป็นทั้งชีวิต เธอจำได้ดี วันที่ชายสัญญาจะกลับมารับ เขาบอกว่าจะไปทำงานต่างจังหวัด เก็บเงินให้พอแล้วจะกลับมาเริ่มต้นใหม่ เดือนยิ้มทั้งน้ำตาในวันนั้น ไม่รู้เลยว่า เริ่มต้นใหม่ของเขา หมายถึงชีวิตใหม่ที่ไม่มีเธอ เสียงฝีเท้าของลูกชายดังใกล้เข้ามา แม่ แม่เป็นอะไรครับ เด็กชายวิ่งเข้ามากอดแม่แน่น ดวงตาไร้เดียงสาเต็มไปด้วยความเป็นห่วง เดือนกลืนก้อนสะอื้นในลำคอ เธอยิ้มทั้งที่น้ำตายังไม่แห้ง แม่ไม่เป็นไรลูก แม่แค่เหนื่อย แต่ในใจกลับสั่นไหว เธอจะบอกลูกอย่างไรดี ว่าพ่อของเขาเลือกเงินมากกว่าครอบครัว ลูกชายหยิบรูปที่หล่นอยู่บนพื้นขึ้นมา นี่พ่อใช่ไหมครับ เดือนพยักหน้า ใช่ลูกพ่อของลูกเอง เขาจะกลับมาหาเราไหมแม่ คำถามนั้นเหมือนมีดแทงซ้ำ เธอเม้มริมฝีปากแน่น บางคนไปไกลเกินกว่าจะกลับมาได้แล้วลูก เด็กชายก้มหน้า มือเล็กๆกำรูปภาพไว้แน่น งั้นผมจะโตขึ้นแล้วดูแลแม่เอง เสียงนั้นเบาแต่มั่นคง เดือนมองลูก หัวใจที่แตกสลายเริ่มเต้นช้าลงอย่างเจ็บปวด เธอยกมือลูบหัวลูกเบาๆ แม่มีลูกแม่ก็มีทุกอย่างแล้ว แต่เมื่อหันไปมองอีกฝั่งถนน ภาพของชายกับหญิงสาวคนนั้น ยังวงเวียนอยู่ในสายตา เขากำลังหัวเราะ ซื้อของหรูให้เธออย่างไม่เสียดายเงิน ในขณะที่เดือนกำลังนั่งข้างกองขยะที่ส่งกลิ่นเหม็น เสียงรถแล่นผ่านอีกครั้ง ลมพัดแรงจนเศษกระดาษปลิวว่อน หนึ่งในนั้นติดอยู่ที่เท้าของเดือน เธอก้มลงเก็บขึ้นมา เป็นใบโฆษณาของบริษัทอสังหาริมทรัพย์ชื่อเดียวกับนามสกุลใหม่ของชาย วิชัยพงษ์สุวรรณกร เดือนมองชื่อบนกระดาษ หัวใจเต้นแรงอย่างไม่เข้าใจ เขาเปลี่ยนนามสกุลแล้ว เขาไม่เพียงทิ้งเธอ แต่ลบเธอออกจากชีวิตทั้งหมด มือของเดือนเริ่มสั่น ขาก็อ่อนแรง แต่ในดวงตากลับเริ่มมีแสงบางอย่าง ไม่ใช่ความเศร้า แต่เป็นคำถาม คำถามที่ต้องการคำตอบ สิบห้า ปีที่ผ่านมา เธอรอเพราะความรัก แต่ตอนนี้เธอจะตามหาความจริง คืนวันนั้น เดือนนั่งอยู่หน้ากระท่อมเล็กๆที่เธอกับลูกอาศัย เสียงฝนตกกระทบหลังคาสังกะสีดังรัว เธอเปิดกล่องเหล็กเก่าที่ซ่อนไว้ใต้เตียง ข้างในมีจดหมายหลายฉบับที่ชายเคยเขียน และภาพถ่ายเก่าที่เต็มไปด้วยรอยยิ้ม แต่ในจดหมายสุดท้าย เธอสังเกตเห็นสิ่งที่ไม่เคยสังเกตมาก่อน ลายเซ็นของเขาไม่เหมือนเดิม เส้นหมึกลากไม่ต่อเนื่อง เหมือนคนที่เขียนโดยลังเลหรือไม่ใช่คนเดิมเลย เธอกลืนน้ำลาย หัวใจเต้นแรงขึ้น หรือว่าเขาไม่ได้จากไปเพราะเต็มใจ ความสงสัยค่อยๆงอกขึ้นในใจ ภาพคำพูดของหญิงขายของที่ตลาด เขาทิ้งเพราะผู้หญิงคนนั้นมีเงิน เริ่มสั่นคลอน เดือนหยิบโทรศัพท์เก่าๆขึ้นมา เธอตัดสินใจโทรหาเพื่อนเก่าของชาย ชื่อมานพ เสียงปลายสายเต็มไปด้วยความตกใจเมื่อได้ยินชื่อเธอ เดือนเหรอ เธอยังตามหาเขาอยู่อีกหรือ มานพฉันต้องรู้ความจริงตอนนั้นเกิดอะไรขึ้นกันแน่ เงียบไปครู่หนึ่ง ก่อนที่เสียงชายคนนั้นจะพูดเบาๆ เดือน อย่าขุดมันขึ้นมาเลยมันอันตราย อันตรายเหรอ ทำไม เพราะชัยไม่ได้จากเธอไปเพราะความรักหรือเงินหรอก แต่เพราะเขารู้อะไรบางอย่าง เสียงฟ้าร้องคำรามกลางคืน เดือนนิ่งงัน ทุกอย่างรอบตัวเหมือนหยุดเคลื่อนไหว รู้อะไร มานพบอกฉันที เสียงปลายสายเงียบไปชั่วขณะ ก่อนจะพูดประโยคหนึ่งที่ทำให้เดือนตัวชา เพราะชัยรู้ว่าผู้หญิงที่เขาแต่งด้วยตอนนี้ เป็นคนทำให้พ่อเธอตาย เดือนนิ่งค้าง เสียงสายฝนที่เคยดังก้องกลับกลายเป็นเสียงแผ่วเบา เหมือนทุกอย่างรอบตัวหยุดนิ่ง คำพูดของมานพสะท้อนอยู่ในหัว ผู้หญิงคนนั้นเป็นคนทำให้พ่อเธอตาย มือของเดือนสั่น โทรศัพท์เกือบหลุดจากมือ มานพนายพูดว่าอะไรนะ เสียงของเธอเบาแผ่วเหมือนคนหมดแรง มานพถอนหายใจยาว เดือนมันเกิดขึ้นนานแล้ว ตอนนั้นพ่อเธอถูกกล่าวหาว่ายักยอกเงินบริษัทของเจ้าสัวพงสุวรรณเจ้าของบริษัทที่ชัยทำงานอยู่ แต่ความจริงพ่อเธอถูกใส่ร้าย เดือนอ้าปากจะพูดแต่เสียงกลับติดอยู่ในลำคอ ใครเป็นคนใส่ร้ายพ่อฉัน ลูกสาวของเจ้าสัวคนนั้นเอง เสียงของมานพสั่น คนที่ชัยแต่งด้วยตอนนี้ โลกของเดือนหมุนคว้าง สายฝนยังคงตกหนัก แต่เสียงหัวใจของเธอกลับดังยิ่งกว่าเสียงฝน เธอหอบหายใจ ภาพความทรงจำเก่าๆวิ่งผ่านหัวอย่างรวดเร็ว วันนั้นที่ตำรวจมาที่บ้าน วันที่พ่อเธอถูกใส่กุญแจมือ วันที่เขาตะโกนบอกว่าพ่อบริสุทธิ์ ก่อนจะหายไปในเรือนจำแล้วไม่มีวันกลับออกมา น้ำตาเริ่มไหล ไม่ใช่เพราะเสียใจ แต่เพราะโกรธ โกรธที่ความจริงถูกฝังไว้ใต้เงินและอำนาจ แล้วชัยรู้เรื่องนี้ได้ยังไง เดือนถามทั้งน้ำตา ชัยเจอเอกสารบางอย่างในบริษัทมานพตอบเสียงเบา เขารู้ว่าพ่อเธอเป็นแพะรับบาป เขาเลยพยายามจะเปิดโปงเรื่องนี้ แต่ไม่นานหลังจากนั้นเขาก็ถูกบังคับให้หายไปจากชีวิตเธอ บังคับ เดือนทวนคำ ใช่เขาถูกขู่ พวกนั้นบอกว่าถ้ายังอยู่กับเธอ ลูกของเธอจะไม่ปลอดภัย เสียงฟ้าผ่าดังลั่น เดือนสะดุ้ง แต่ภายในใจกลับชัดเจนกว่าที่เคย มานพ นายแน่ใจใช่ไหมว่าทั้งหมดนี้เป็นเรื่องจริง ฉันแน่ใจเดือนฉันเห็นเอกสารนั้นกับตา เธอหลับตาแน่น ความเจ็บปวดที่แบกรับมากว่า สิบห้า ปี กลับกลายเป็นไฟที่ลุกโชนในอก เธอหันไปมองลูกชายที่กำลังหลับ ใบหน้าเขาเหมือนพ่อราวกับสำเนา ลูกแม่จะไม่ให้ใครทำร้ายครอบครัวเราอีกแล้ว คืนนั้นเดือนนั่งจ้องเอกสารเก่าที่เก็บไว้ในกล่อง เธอหยิบรูปถ่ายของพ่อขึ้นมามอง ภาพนั้นซีดจางแต่รอยยิ้มยังอบอุ่นเหมือนเดิม พ่อหนูจะหาความจริงให้ได้ เช้าวันต่อมา เดือนตื่นตั้งแต่ฟ้ายังมืด เธอแต่งตัวเรียบง่าย สะพายกระเป๋าผ้าที่ใส่เอกสารทั้งหมดที่เธอมี และมุ่งหน้าไปยังบริษัทพงสุวรรณกรกรุ๊ป อาคารสูงใหญ่ตั้งตระหง่านกลางเมือง กระจกใสสะท้อนแสงแดดเจิดจ้า แต่ในดวงตาของเดือน มีเพียงความเย็นชาและแน่วแน่ เจ้าหน้าที่รักษาความปลอดภัยมองหญิงเก็บขยะในเสื้อผ้าเก่าๆด้วยสายตาแปลกใจ คุณจะเข้ามาทำอะไรครับ ฉันจะมาพบภรรยาของคุณวิชัย เธอตอบด้วยเสียงมั่นคง เจ้าหน้าที่หัวเราะเยาะ คุณมีนัดเหรอครับ ไม่มี แต่เธอต้องอยากเจอฉันแน่ เสียงของเดือนแน่นิ่งจนอีกฝ่ายลังเล ในที่สุดเขายอมโทรขึ้นไปข้างบน ไม่กี่นาทีต่อมา หญิงสาวในชุดสูทสีครีมเดินออกมาพร้อมรองเท้าส้นสูง เธอคือนันทิยาภรรยาคนใหม่ของชัย ใบหน้าสวยหรูเต็มไปด้วยความเย่อหยิ่ง คุณเป็นใคร เสียงเธอถามอย่างรำคาญ เดือนยื่นกระดาษเก่าๆให้ ฉันอยากรู้ว่าคุณรู้จักเอกสารพวกนี้ไหม นันทิยาหยิบขึ้นมาดู สีหน้าเริ่มเปลี่ยน คุณไปได้เอกสารพวกนี้มาจากไหน มันไม่สำคัญหรอก เดือนตอบ สิ่งสำคัญคือคุณทำให้พ่อฉันตาย เสียงรอบตัวเงียบลง เจ้าหน้าที่ที่อยู่ใกล้หยุดหายใจชั่วขณะ สายตาของเดือนนิ่งแน่ว แต่นันทิยาแค่หัวเราะเบาๆ ฉันไม่รู้ว่าเธอพูดเรื่องอะไร แต่ระวังคำพูดหน่อยก็ดีนะ เดือนก้าวเข้าไปใกล้อีกก้าว ฉันมีหลักฐานมีพยานและมีลูกของฉันเป็นเหตุผลที่จะเปิดโปงทุกอย่าง สีหน้านันทิยาเริ่มแข็ง เธอหันหลังจะเดินกลับเข้าอาคาร แต่ก่อนที่ประตูจะปิด เดือนพูดขึ้นเสียงดังจนก้องไปทั้งโถง ฉันจะทำให้ทุกคนรู้ว่าเบื้องหลังความร่ำรวยของคุณคือศพของพ่อฉัน เสียงสะท้อนในอาคารทำให้คนหันมามอง นันทิยาหยุดนิ่ง เธอหันกลับมามองเดือนด้วยแววตาเย็นชา งั้นก็ตามมาหาความจริงของเธอให้เจอ ก่อนที่เธอจะหายไปเหมือนพ่อเธอ คำพูดนั้นทำให้เลือดของเดือนเย็นเฉียบ หัวใจของเธอเต้นแรงราวกับจะระเบิด แววตาของนันทิยาไม่ใช่แค่คนโกหก แต่มันคือแววตาของฆาตกร และเดือนรู้ทันทีว่า สงครามเพิ่งจะเริ่มต้นเท่านั้น เดือนยืนนิ่งอยู่หน้าอาคารสูงนั้น เสียงหัวใจของเธอเต้นแรงจนแทบกลบเสียงรถที่วิ่งผ่านไปมา คำพูดของนันทิยายังดังก้องอยู่ในหัว ก่อนที่เธอจะหายไปเหมือนพ่อเธอ อากาศรอบตัวเหมือนหยุดเคลื่อนไหว สายลมเย็นพัดผ่านผมเธอ แต่เหงื่อกลับไหลลงข้างแก้มอย่างช้าๆ มันไม่ใช่เพราะความกลัว แต่เพราะความโกรธที่ปะทุอยู่ในอก เธอกำมือแน่น ถ้าพ่อฉันตายเพราะพวกแก ฉันจะไม่ปล่อยไว้แน่ เดือนหันหลังเดินออกมา แต่ทุกย่างก้าวเต็มไปด้วยแรงสั่นสะเทือนของหัวใจที่ไม่ยอมแพ้ เธอรู้ว่าการต่อสู้ครั้งนี้ไม่ง่าย คู่ต่อสู้ของเธอมีทั้งเงินและอำนาจ แต่เธอมีสิ่งที่อีกฝ่ายไม่มี ความจริง เย็นวันนั้นเดือนกลับไปที่บ้านเก่าในชุมชน เธอเปิดไฟสลัวๆในห้อง ลูกชายยังไม่กลับจากโรงเรียน บนโต๊ะไม้เก่ามีเอกสารและรูปถ่ายกองหนึ่ง เธอค่อยๆเปิดซองเอกสารที่มานพเคยส่งให้เมื่อหลายปีก่อน ในนั้นมีสำเนาใบโอนเงินหลายรายการ ชื่อผู้รับคือพงสุวรรณกรกรุ๊ป และชื่อผู้ส่งคือบริษัทที่พ่อเธอเคยทำงานให้ วันเวลาตรงกับช่วงที่พ่อเธอถูกกล่าวหายักยอกเงิน เดือนเริ่มต่อจิ๊กซอว์ในหัว ทุกชิ้นค่อยๆเข้าที่ มันไม่ใช่อุบัติเหตุไม่ใช่เรื่องบังเอิญ ทั้งหมดถูกวางแผนไว้ เสียงเคาะประตูดังขึ้น เดือนสะดุ้ง ใครนะเธอถาม แต่ไม่มีเสียงตอบ เธอเดินไปเปิดประตูอย่างระแวดระวัง มีกล่องเล็กๆวางอยู่หน้าประตู บนกล่องเขียนชื่อเธอด้วยลายมือที่เธอจำได้ดี ชาย หัวใจเธอเต้นแรงอีกครั้ง มือสั่นขณะเปิดฝากล่อง ข้างในมีจดหมายหนึ่งฉบับและแฟลชไดรฟ์เล็กๆ เธอหยิบจดหมายขึ้นมาอ่าน เดือน ถ้าเธอได้อ่านจดหมายฉบับนี้แสดงว่าฉันอาจไม่อยู่แล้ว ฉันอยากให้เธอรู้ว่าฉันไม่เคยทิ้งเธอเพราะเงิน ฉันจำเป็นต้องจากไปเพราะคนที่อยู่ข้างกายฉันตอนนี้เป็นคนเดียวกับที่ทำลายครอบครัวของเธอ มือของเดือนเริ่มสั่นแรงขึ้น ตัวหนังสือสั่นไปตามจังหวะหัวใจ ฉันพยายามเก็บหลักฐานไว้ทั้งหมดในแฟลชไดรฟ์นี้ แต่ฉันรู้ว่าพวกเขาจะตามฉัน อย่าไว้ใจใครแม้แต่คนใกล้ตัว ถ้าฉันหายไปขอให้เธอสู้แทนฉัน ใช่ เดือนปิดจดหมายแน่น น้ำตาเริ่มไหลแต่ไม่ใช่เพราะเสียใจ มันคือความเจ็บปวดผสมความมุ่งมั่น เธอเสียทุกอย่างไปแล้ว แต่เธอจะไม่ยอมเสียความยุติธรรมอีก เธอเสียบแฟลชไดรฟ์เข้ากับคอมพิวเตอร์เก่า หน้าจอสว่างขึ้น มีโฟลเดอร์ชื่อเดียวกับพ่อของเธอ ประเสริฐ ภายในมีคลิปวิดีโอหลายไฟล์ เดือนคลิกเปิดไฟล์แรก ภาพในกล้องวงจรปิดปรากฏขึ้น ชายสูงวัยคนหนึ่งในชุดสูทถูกชายสองคนลากเข้าไปในห้องประชุม บนโต๊ะมีเอกสาร หนึ่งในนั้นคือใบสัญญาโอนหุ้น เสียงในวิดีโอดังขึ้นชัดเจน เซ็นซะไม่งั้นลูกสาวแกจะไม่มีที่อยู่ เดือนยกมือปิดปาก น้ำตาไหลอาบแก้ม ชายในวิดีโอคือพ่อของเธอ และเสียงผู้หญิงที่พูดคำนั้น เธอจำได้ดี มันคือเสียงของนันทิยา ภาพตัดมาที่อีกไฟล์หนึ่ง ชายกำลังพูดกับกล้องเสียงสั่น เดือนถ้าเธอเห็นคลิปนี้แปลว่าฉันคงไปไม่ถึงเธอ ทุกอย่างที่เกิดขึ้นกับพ่อเธอคือแผนของพวกเขา นันทิยาไม่ได้แค่ใส่ร้ายพ่อเธอแต่ยังฆ่าเขาในคุกด้วย เสียงสะอื้นดังขึ้นจากลำคอของเดือน มือที่ถือเมาส์สั่นจนคลิกพลาดหลายครั้ง เธอรู้สึกเหมือนอากาศในห้องหายไป ทุกเสียงกลายเป็นเพียงความเงียบ หัวใจเต้นแรงจนแทบแตกเป็นเสียงเสียง พอ ใช่ เธอพึมพำเบาๆ ทันใดนั้น เสียงบางอย่างดังมาจากนอกหน้าต่าง เหมือนมีคนเดินอยู่ในเงามืด เดือนรีบดับไฟ แสงไฟจากหน้าจอคอมพิวเตอร์เป็นเพียงแสงเดียวในห้อง เธอค่อยๆเดินไปที่หน้าต่าง แหวกผ้าม่านออกเล็กน้อย เธอเห็นชายสองคนในชุดดำยืนอยู่ริมถนน หนึ่งในนั้นกำลังคุยโทรศัพท์ อีกคนถือกล้องส่องทางไกล เดือนใจเต้นแรง เธอถอยหลังช้าๆ เสียงฝีเท้าของพวกนั้นเริ่มใกล้เข้ามา เธอรีบเก็บจดหมายกับแฟลชไดรฟ์ใส่กระเป๋า แล้วคว้ามือถือโทรหามานพ มานพ พวกเขามาแล้ว หนีไปเดือนอย่ากลับบ้านเดิมอีก ฉันมีที่ให้เธอซ่อนตัว แต่ก่อนที่มานพจะพูดจบ เสียงกระจกแตกก็ดังขึ้นจากด้านหลัง ชายในชุดดำพุ่งเข้ามาในห้อง เดือนร้องลั่น รีบคว้ากระเป๋าแล้ววิ่งออกทางประตูหลัง เสียงฝีเท้าไล่ตามมาติดๆ เสียงตะโกนดังขึ้น จับมันไว้อย่าให้หนี เดือนวิ่งสุดแรง ผ่านตรอกแคบๆที่เต็มไปด้วยกลิ่นขยะ หัวใจเต้นแรงจนแทบหลุดออกจากอก เธอเหลียวหลังเห็นแสงไฟฉายส่องตามมา แต่ในมือของเธอยังคงกุมกระเป๋าแน่น ข้างในมีจดหมายของชัยและหลักฐานทั้งหมด เสียงไซเรนรถตำรวจดังมาจากอีกฟากถนน เดือนวิ่งพุ่งเข้าไปในความมืด และในวินาทีนั้นเอง เธอรู้ นี่ไม่ใช่แค่การหนีเพื่อเอาชีวิตรอด แต่มันคือการหนีเพื่อเปิดโปงความจริงที่ฆ่าครอบครัวของเธอทั้งชีวิต แสงเช้าสาดลอดผ่านม่านบางของห้องเล็กๆที่เธอหลบซ่อน เดือนนั่งเงียบอยู่บนเตียงไม้ แฟลชไดรฟ์เล็กๆยังคงอยู่ในมือ มันคือสิ่งสุดท้ายที่เชื่อมโยงเธอกับความจริง เสียงไก่ขันจากลานข้างบ้านดังขึ้น พร้อมกับเสียงรถมอเตอร์ไซค์ของมานพที่มาจอดหน้าบ้าน เขาเปิดประตูเข้ามาอย่างรีบร้อน ข่าวออกแล้วเดือน พวกเขากำลังตรวจสอบคลิปวิดีโอที่เธอส่งให้สถานีข่าว เดือนเงยหน้าขึ้น ดวงตาที่เคยอ่อนล้าเปล่งประกายอีกครั้ง พวกเขาเชื่อใช่ไหมมานพว่าพ่อฉันไม่ได้ทำผิด มานพยักหน้า ใช่ ตำรวจเริ่มรื้อคดีแล้ว ชื่อของนันทิยากับพงสุวรรณกรเริ่มถูกพูดถึงในทุกข่าว ใช่เขาไม่ได้ตายเปล่า เดือนหลับตา น้ำตาไหลช้าๆ ไม่ใช่เพราะเสียใจ แต่มันคือการปลดปล่อย สิบห้า ปีของความเจ็บปวด สิบห้า ปีของการรอคอย วันนี้ทุกอย่างเริ่มคลี่คลาย หลายวันต่อมา ข่าวใหญ่พาดหัวทุกช่อง เปิดโปงอาณาจักรพงสุวรรณกร แฉเบื้องหลังการใส่ร้ายพนักงานจนตายคาคุก ภรรยานักธุรกิจดังหนีออกนอกประเทศพร้อมหมายจับคดีฆาตกรรม เดือนยืนอยู่หน้ารูปพ่อ ในมือถือพวงมาลัยดอกมะลิ เธอยกขึ้นไหว้ช้าๆ พ่อข้าหนูทำได้แล้ว สายลมอ่อนๆพัดผ่าน เหมือนเสียงของพ่อแผ่วเบาอยู่ข้างหู ลูกทำดีมากเดือน ลูกชายของเธอเดินเข้ามา แม่ครับเราจะกลับบ้านเก่าไหม เดือนยิ้ม ใช่ลูกเราจะกลับไปเริ่มต้นใหม่ที่นั่น เธอหันมองท้องฟ้า เมฆสีเทาค่อยๆจางไป แสงแดดอุ่นส่องลงบนใบหน้าที่ผ่านทุกข์และน้ำตา แต่ตอนนี้เต็มไปด้วยความสงบ เธอรู้ว่าเธอไม่ได้อยู่คนเดียวอีกต่อไป เพราะความจริงอยู่ข้างเธอ และความรักของคนที่จากไป ยังคงอยู่ในทุกลมหายใจของเธอเสมอ เดือนยิ้มพลางพูดเบาๆกับสายลม ใช่ พ่อกลับบ้านแล้วนะ เสียงหัวเราะของลูกชายดังขึ้นข้างๆ เสียงคลื่นลมของเช้าใหม่ลูบผ่านผิวเธออย่างอ่อนโยน และในที่สุด เรื่องราวของหญิงเก็บขยะที่ตามหาสามี สิบห้า ปี ก็จบลงด้วยความยุติธรรม และแสงแห่งศรัทธาที่ไม่เคยมอดดับ